คนเราเนี่ยเหมือนกัน,นอย่างนั้นเวลาจิตใจมันเบิกบานของใสการทำความดีมันก็ขยันขันแข็งเวลาจิตใจมันตกมันแก้อารมณ์ในใจตัวเองไม่ได้ ความขยันหมั่นเพียรกนลดลงเหมือนกับแม่น้ำไม่ได้ฝนฝนหยุดตกน้ำก็แห้งคนเราก็เช่นเดียวกันนั่นเนี่ยคนธรรมดาสามัญเนี่ยมันต้องได้อาศัยบุญกุศลคุณธรรมหล่อเลี้ยง<ม>น้ำใจ ใจนี่จึงมีกำลังเข้มแข็งในการประกอบกุศลคุณงามความดีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่องการทำความดีเนี่ยให้จะไปบังคับใครก็ไม่ได้ทุกคนมันต้องช่วยตัวเองต้องรู้ตัวเอง โดยเฉพาะผู้เป็นนักบวชก็แสดงว่าเป็นผู้มีบุญมากพราะต้องพรวนก็จึงได้สละคิดบ้านการเรือนสละการ,รม,มคุณทั้งหลายมาบวชก็ mm hmm. แสดงว่าจิตใจนั่น mm hmm. เห็นโทษแห่งการอยู่ครองเรือนเห็นโทษแห่งการ,รม,มคุณ ก็เป็นไปเพื่อความวุ่นวายไปทำให้เนิ่นช้านานพ้นทุกพ้นภัยเพราะว่าบุคคลผู้ครองเรือนนี่ส่วนมากก็ยินดีอยู่ในกาม,มคุณบางคนก็เมาไปตลอดไม่รู้สึกตัวไม่ได้ทำบุญกุศลอันใด เห็นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสุขให้แก่ตนถึงได้แสวงหาแต่รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนั้นจนไม่มีเวลาที่จะได้มาฝึกผนกายวาจาใจของตนให้เป็นศิลให้เป็นธรรมไม่มีเวลาที่จะได้สั่งสมบุญกุศล ให้เจริญแก่กล้าขึ้นในตนก็เพราะมันมองเห็นแต่ความสุขในการมคุณเท่านั้นก็มองเห็นเท่านั้นนึงก็ติดอยู่แค่นั้นแหละทั้งนี้เพราะอะไรลนะ่ะก็เพราะว่าตั้งแต่ชาติก่อนก็ติดอยู่นแรงแล้ว การทำบุญทาทานก็ทำบุญตามโอเพนีไปเฉยๆหวังว่าบุญนั้นส่งตนให้ได้เกิดเป็นคนเป็นผู้มั่งมีสีสุขมีอายุยืนยาวนานอะไรมันมุ่งหวังแต่เพียงแค่นั้นการทำบุญผู้สลของคนส่วนมากไปอย่างนั้น ผู้ที่บุญบรารมียังอ่อนอยู่มันก็มองเห็นความสุขแต่แค่นั้นเนี่ยท่านผู้ที่เคยได้ฝึออกฝนอบรมตมตนมาเคยคบหาสมาคมนักปราญ์ในพระพุทธศาสนามาย่ท่านก็จะแนะนำคุณธรรมอันสูงไปกว่านั้นหรือว่าแนะ,แน,ะนำ ให้รู้จักความสุขที่สูงกว่านั้นก็เช่นอย่างที่เรามาฝึกค้นอบรมกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละทุกคนก็คงเข้าใจในคำสอนของพระเจ้าดี mm. ก็จึงยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อฝึกจิตใจนี้ให้สงบระงับจากกิเลสต่างๆ พอมองเห็นว่าเมื่อจิตนี่สงบจากกิเลสตัณหาต่งตางๆลงไปแล้วมันมีความสุขมากม,มีความสุขอันสดใสไม่มัวหมองก็จะรักษาจิตใจในี้ให้ตั้งมั่นรักษาจิตใจในี้ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ ไปได้เท่าไหร่ก็มีความสุขไปได้เท่านั้นเพราะว่าบุญนั้นเป็นชื่อของความสุขคุณนั้นสนับสนุนบุญถ้าเราไม่เคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้มีพระคุณนั้นประเสริฐใครก็ไม่ทำบุญกันเลยในพุทธศาสนานี้ การที่เรามาทำบุญกันยอมสลับความสุขเล,เล็กๆน้อยๆน้อยหมดนั้นมาก็เพราะเราเคารพเรนับถือพระคุณทั้งสามนั้นเป็นอย่างยิ่งที่นับถือก็เพราะมีเหตุมีผลนับถือว่าเนื่องจากว่าเรารู้ประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์นั้นเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ยังอีกเกเจ็ดวันสมบัติจกักรพรรดิราชจะเกิดมีแก่พระองค์แต่พระองค์ก็ไม่ปรารถนาเนื่องจากว่าความสุขดังกล่าวมานี้พระองค์ได้สัมผัสกับมันมาพอแรงแล้วมันไม่จีรังยั่งยืน ดังนั้นพระองค์ก็จึงสละความสุขเหล่านี้ออกไปบวชนี่นะหาาเพียรพยายามละกิเลสในดวงพระไทยของพระองค์ให้หมดไปสิ้นไปเพราะพระองค์มารู้ว่าการละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปนี่เป็นความสุขอันยอดเยี่ยมพวกเราที่เป็นบริษัทของพระองค์ เมื่อได้ทราบประวัติความเป็นมาของพระอ,องค์อย่างนี้เราก็เป็นผู้มีกิเลสคนหนึง่งกิเลสลบควรจิตใจให้เป็นทุกข์เดือดร้อนดังนั้นเราจึงต้องเดินตามรอยของพระตาาดานั่นแหละพยายามละกีิเลสตนายมันน้ยบอยเบาบางออกไปจากจิตใจนี้ด้วยการบําเพ็ญข้อวัดปฏิบัติ ต่างๆทางกายทางวาจาทางใจพร้อมด้วยไตรทวารนี้อันนี้แหละเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าเห็นแล้วว่าขั้นถ้าเราไม่มีบุญมีคุณเป็นกำลังใจอยู่แล้วเราไม่มีกำลังใจที่จะมาละกิเลสได้นำพังวีแต่จิตเฉยๆเนี่ย ไม่มีบุญไม่มีคุณเป็นกำลังเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องอยู่แล้วสู้อำนาจกิเลสไม่ได้เลยไอ้ผู้ที่ไม่มีบุญมีคุณมั่นอยู่ในจิตใจนั่นแตะมันถึงสู้อำนาจกิเลสไม่ได้จึงตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาบาปประทกำกรรมอันชั่วต่างๆสุดแล้วแต่กิเลสอะไรมันมาจูงใจ ให้ทำอย่างไรก็ทำไปตามมันเพราะว่าตนไม่มีอิสระส่วนตัวเลยมันตกอยู่ใต้อิทธิพลของกิเลสตัณหาไปหมดอย่างนี้นะเหมือนอย่างคนทั่วๆไปนั่นเ,นเอะอ้าวกิเลสตันเป็นฝ่ายอากุศลมันจูงใจให้ทำบาปเช่นให้ฆ่าสัตว์ใ้รักทรัพย์ใ้ประพฤติผิดในกาม ให้กล่าวมุสาวาทให้ดื่มสุร,รามีไรกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนต่างต่างหมดเนี่ยก,ก็ทำไปตามอำนาจของตันหาประเภทนั้นนั่นแสดงว่าผู้นั้นนะ่ะตกอยู่ใต้ตอำนาจของตันหาประเภทนั้นตันหานี่มันแบ่งเป็นสองประเภทนะตันหาที่เป็นฝ่ายกุศลก็มีเป็นฝ่ายอากุศลก็มี พขาพุทองค์ทรงให้อาศัยตัณหาที่เป็นฝ่ายกุศลนั้นไม่ให้อาศัยตัณหาฝ่ายอากุศลให้เข้าใจอย่างนี้เพราะฉะนั้นตัณหานี่ถ้าเราใช้มันเป็นมันก็มีคุณประโยชน์มากมายถ้าใช้ไม่เป็นก็มีโทษอย่างมหหันมันเป็นอย่างนั้น พราะตัณหานี่มันมีอวิชชาเป็นเพื่อนในตำราท่านแสดงไว้ว่าอาวิชชานั้นเปรียบเหมือนบิดาตัณหานั้นเปรียบเหมือนมารดานำจิตวิญญาณของตวาทั้งหลายให้เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในวาตาสงสารนี้ไม่มีสิ้นสุดอย่างนี้แหละดังนั้นนะ ผู้ไม่มีบุญกุศลอันแรงกล้าเกิดขึ้นจในจิตใจจึงสู้อำนาจแห่งอวิชชาตันหาไม่ได้ให้เข้าใจกันดังนั้นแหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานพระพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทธฝึกขัดกายวาจาใจขั้ตนให้ดีพร้อม คึกขาดกายไหรู้จักกราบรู้จักไหว้กราบก็อ่อนน้อมจริงๆนอกจากการกราบการไหว้แล้วก็รู้จักทำกิจที่ควรทำที่เป็นประโยชน์ตนและพวกอื่นรู้จักทำการทำงานเช่นอย่างเป็นครือขัดขยันในการงานอันชอบได้เงินได้ทองเข้าของมาแล้ว ก็เอื้อเฟื้อแก่เลีเ้ยงตัวเลี้ยงมารดาบิดาให้เป็นสุขแล้วก็เอื้อเฟื้อคือคุณแก่ผู้อื่นบ้างนี่บางคนน่ะจะ้ฝึกกายของตนให้เป็นคนเกียจคล้านในการกระทำความดีแล้วฝึกกายนี้ให้ขยันไปทำความชั่วอืม ขยันในการฆ่าสัตว์ขยันในการไปรักทรัพย์ไปช่อไปโกงเอาของขืนเอาเป็นของตนขยันในการไปประพฤติเพลินในกรรมคุณประพฤติผิดมิจรฉาจานกรรมทำชู้กับสามีหรือภรรยางคนอื่นขยันกล่าวว่าจาอันในเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ พูดเท็จพูดซอเสียดพูดคำหยาบพูดเพอ้อเจอ้อนี่พูดเก้งแต่ถ้าพูดในทางที่จะเป็นประโยชน์ต่อแล้วผู้อื่นนั่นพูดไม่เป็นอ่ามันเป็นอย่างนั้นคนเรานี่นะอะครขยันชอบดื่มของมึนเมาต่างๆสุรากัญชายาผิ่นเฮโรอีนอะไรหมดนี้นะชอบนักชอบหนา คนสวนมากมักจะขยันใช่แต่กายไปทำความชั่วดังกล่าวมานี่เพราะฉะนั้นแหละมันถึงได้ประสบผลอันเป็นอันไม่เป็นที่น่าพอใจคือความทุกข์เกิดมาชาติใดพบใดก็ดีมีแต่ความยากจกนคนแค้นมีร่างกายก็อดแอดไม่สมบูรณ์ทำการงานอะไรก็ไม่ค่อยได้ อย่างนี้มีอยู่ทมไปนั่นแหละเดียวกรรมชั่วมันอำนวยผลให้ผู้ที่มีกำลังร่างกายแข็งแรงดีทำการงานอะไรก็ได้ดีเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นได้เพ้นจากกรรมชั่วทั้งหลายดังกล่าวมานั้น นั่นแสดงว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่รู้จักใช้กายของตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นใช้วาจาคำพูดของตนก็ให้มันเป็นประโยชน์สิ่งใดไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่พูดอย่างนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้ฉลาดเป็นผู้มีปัญญา รู้จักฝึกกายวาจาใจของตนให้ดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นนี้มันก็เป็นการสะสมบุญกุศลให้แก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆการที่บุคคลไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนั่นนะ ก็แสดงว่าเป็นผู้มีเมตตาธรรมอยู่ในใจมีกรุณาธรรมอยู่ในใจถ้าผู้ใดขาดเมตตาธรรมกรุณาธรรมนี้แล้วมันจะเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายไม่ได้เลยมันจะเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเป็นอาจินอยู่อย่างนั้นนี่คุณธรรมนะ ให้พึ่งพากันสร้างคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในใจถ้าหวังอยากจะพ้นทุกข์พ้นภัยพ้นวเวรทั้งหลายในสงสารอันนี้ถ้าผู้ใดชอบกับความทุกข์ความยากลำบากก็ทำไปไม่มีใครว่าอะไรเนาะแต่ถ้าต้องการความสุขแล้วหากไม่เว้นกรรมชั่วเหล่านี้แล้วไม่มีทางที่จะได้รับความสุข ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นนะขอให้พากันเข้าใจความหมายแห่งคำสอนของพระเจ้าอันพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงมีพระเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกทั้งหลายเมื่อพระองค์ช่วยพระองค์ให้พ้นทุกข์ได้แล้วพระองค์ก็ทรงสงสารสัตว์โลกทั้งหลายผู้ที่ยังไม่พ้นจากทุกข์ ก็จึงอุตส่าห์เสด็จไปตามบ้านน้อยเมืองใหญ่ใครมาเฝ้าก็ทรงแสดงคำแนะนำสั่งสอนผู้มีบุญวาสนาบารมีที่ได้ทำมาแต่ก่อนก็สามารถรู้แจ้งในคำสอนของพระเจ้าได้จนได้ถึงก็ได้บรรลุมรรคธรรมวิเศษตามพระองค์ไปก็มีอยู่มากมาย เพราะว่าคนเหล่านั้นได้ทําตามคําสอนของพระพุทธเจ้ามาโดยลําดับชาติลาดับภพบเมื่อเมื่อคนเหล่านั้นได้ให้ทานมาอย่างนี้มันก็ทํำเป็นเหตุให้ความโลภแล้วมันเบาบางลงไปมันก็ไม่ได้ไปแย่งสิงเอาสมบัติพผู้อื่นมาเป็นของตน อย่างนี้ขอบคุณที่รับชมหากข้อธรรมนี้ให้แสงสว่างแก่ใจคุณอย่าลืมกดติดตามช่องทำให้ดูและกดกระดิ่งเพื่อรับฟังธรรมดีๆทุกวันกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อข้อคิดดีๆให้กับคนที่คุณรัก